สวัสดีครับ วันนี้วันที่ห้าวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมครับ มาเจอกับเจ้าด่าง นี่ดูดูมือหน่อยแล้วเบิ่งเบิ่งมือเบิ่งมือเบิ่งมือแน่เนี่ยเออ เก่งนะเราเนี่ยฮะ ใช่ละแม่เธอแม่เธอจะใช่ละ ฮะนี่ยัง ว่ายังก็ ฮะ ว่ามาติล่ะ ว่ามา ฮะอิหยัง โอ้ยหิวข้าวแล้ว เออเดี๋ยว โหดหมูเพิ่นก็มา จักตัวใดเป็นตัวใดแน่โอ้ยเอา สู้กัน <laughs> และแล้วไม่นาน แม่มันก็แล่นมาแล้วครับ เจ้าแดงเจ้าแดงว่าไงฮะเธอ พุ่น ลูกเธออยู่พุ่น โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเนาะเอา เป็น นี่แหละอยู่ทางวัดป่าอุดมธรรมธรรมรังสีจังหวัดศรีสะเกษโดยขนอยเอออำเภอน้ำเกลี้ยงนี่แหละไม่มีหยังเลย โอ้มีหยังเลย โมหัวออกมานี่ฮะ เธอคือใครเธอเป็นใคร ทำไมหน้าเธอไม่ชัดซูมไม่ได้เลยโอ้ เธอสีดำนี่เองปะท้อ เดี๋ยวเราไปตามต่อที่ เจ้าขาวกับเจ้าลายเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ แวะเข้ามาเบิ่งช่องเจ้าวสำราญครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอัน ซี่โตนั่นเฮ็ดหยังกันอยู่อ่าเดี๋ยวตามมาเด้อครับเด้อ อืมเอาเอา ฆ่ากันแล้วทั้งผุนแม่กับลูก <laughs> อันนี้คือเจ้าหมี แม่ของเด็กน้อยซี่โต เจ้าหมี หมีเอ้ย ลงมา อันนี้บักขาวขาวน้อย มาพบกับหมู เป็นไร ฮะเป็นหยัง ห้องสัตลั่นเลย มาแล้วมาแล้วเด็กๆทั้งสี่ตัว ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้ฮะว่าไง ฮะกินอะไรยัง แดง แดงเอ้ย โอ้ ย ข้าจะนอนอยู่ มาลุกขึ้นมาเลย เอา ไปนอนกันละ เฮ้ยยามค่ำยามคืนแล้วบ่หลับบ่นอน ข้าจะเล่นกันอยู่ มานี่ โอ้เบิ่งสภาพเหรอ สิสงสารทั้งเสีย ตัวนี้น่าจะถูกมดแดงกัดนะครับ ตัวนี้ มีมดแดงอยู่ เออหาลังเทือกับมดแดงหล่นใส่ตกใส่เฮ็ดให้ฮ้องกันสนั่น โอ้ยบรรยากาศยามเช้าครับจักโมงแล้วฮะตอนนี้ประมาณแปดโมงครับ เอาขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะกันเข้ามารับชมช่องจ้าวสำราญ เออผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันเนาะ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวอืมคือว่า บ่นิ่งว่าซั่นเถาะ <laughs> บ่มีไม้กันสั่นครับมีแต่มือ ถือโทรศัพท์นี่แหละเอ่อขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามานะครับ ช่องจ้าวสำราญ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ